2 ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ กูฉางเกอ หยุดแตะต้องนางซะ คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าต่างหาก ชูเสวียน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะไม่กล้าฆ่าเจ้าเพียงเพราะเจ้าเป็นองค์ชายน่ะ ปกติแล้วถ้าตามพล็อตเรื่องเกรงว่าเย่เฉินจะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งปวงและเอาชนะชูเสวียนมาได้ จากนั้นเขาจะใช้โอกาสนั้นเดิมพันและท้าสู้กับข้า หรือไม่ก็อะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็อาจจะพึ่งพลังโชคชะตาของเขาควบคุมสถานการณ์และแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างราบรื่น ด้วยความสามารถของเขาในการบ่มเพาะแน่นอนว่าเขาต้องกลับมาในปีต่อมาและล้างแค้นกับความอัปยศที่เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อเวลานั้นมาถึงไม่เท่ากับข้าตายหรือแล้วหรือ โชคร้ายสำหรับเขาไปหน่อย ที่ข้าเป็นผู้ย้อนเวลา ผู้ที่คุ้นเคยกับพล็อตเช่นนี้ ข้าจะไม่ยอมให้เขาทำสำเร็จได้ง่ายๆหรอกนะ ข้าขอปฏิเสธที่จะปล่อยให้ชีวิตของข้าตกอยู่ในกำมือของไอ้สารเลวที่เขียนบทอยู่นี่ ช่างน่าเบื่อ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับข้า มิต้องเดือดร้อนถึงมือฉูเสวียนหรอก นายน้อยกู แล้วที่มาท่าทีขึงขังเช่นนี้ คิดว่าข้าจะกลัวหรือไง เจ้าไม่กลัวหรอกเนี่ยไม่รู้หรือ ชืดวิชาลับไม่ได้ผลหรอกนะ โอ้ ตูม เย่เฉิน เจ้าอยากให้ข้าสนองต่อคำที่เจ้ากล่าวมาหรือ เพียงแค่รังสีอำมหิตจากเขาก็ทำให้ผู้คนรู้สึกสิ้นหวังได้แล้ว นายน้อยกูแข็งแกร่งขนาดนี้เลยหรือ สมกับเป็นที่เขามาจากอาณาจักรสวรรค์ เย่เฉินมันช่างรู้จักที่ต่ำที่สูง เป็นไปตามคำทำนายของคนที่ผู้หนึ่งมาจากเบื้องบน เขาแข็งแกร่งและยังหนุ่มยังแน่น คงเกิดปัญหาใหญ่หากไม่ทำให้เขาโกรธขึ้นมา ติ๊งติ๊งคุณทำให้ตัวละครหลักเย่เฉินเกิดความอับอายจนเขาถูกลดค่าโชคลาภ-10คุณได้ค่าโชคลาภเพิ่ม50โอ้โหค่าโชคชะตาเพิ่มได้ด้วยแฮะ เหมือนค่าโชคชะตาของเราจะเพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้เราระดับบำเพ็ญสูงไปด้วย นี่เจ้าระบบค่าโชคชะตาของข้าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าฆ่าเจ้าเย่เฉินเนี่ย นิ่งๆผู้ที่เกิดมาพร้อมกับโชคชะตาย่อมมีสวรรค์คุ้มครองควรพึงพอใจในโชคลาภปัจจุบันของคุณหากต้องการคำอธิบาย การกระทำเช่นนี้อาจจะเป็นเสียงที่ทำให้คุณสูญหายไป หมายความว่าการล่วงเกินผู้ที่มีโชคชะตาเลือกจะนำพาไปสู่ความโชคร้าย ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ค่าโชคลาภของเราคือสีดำนี่นา ข้านี่มันตัวร้ายที่สุดร้ายจริงๆ โชคลาภคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และก็ยังเป็นปัจจัยที่อธิบายไม่ได้ การฆ่าเย่เฉินไม่ยากเลย แต่หากเป็นความสามารถของคุณตอนนี้ จะทำให้เกิดตัวแปรชุดใหม่ที่คนไม่รู้จักขึ้นมา เพราะคุณคือตัวแปรที่ใหญ่ที่สุด เมื่อเจ้าบอกเช่นนั้น ข้าก็ไม่ควรฆ่าเย่เฉินตอนนี้ เปลี่ยนเป็นค่อยๆดึงพลังของจากเขามาทีละน้อย และหยุดลงเมื่อถึงเวลาสินะ ถูกต้อง เหมือนกับผู้ที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับนางเอก หมายความว่าการพยายามเล่นงานเย่เฉินโดยการบังคับจูหยินเกอไม่ได้ผลสินะ อ้อ แม้กู่ชางเกอจะยังเยาว์วัยและแต่ระดับบำเพ็ญของเขาลึกล้ำอย่างถึงแล้วสินะ เพียงแค่ลมหายใจของเขาก็ทำให้ใต้หล้าต้องหวาดหวั่น นายน้อยกู่ชางเกอช่างเป็นบุรุษเหนือบุรุษ ข้าเคยได้ยินว่าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งไท่ซวนนี้ ผู้ที่ได้รับการมรดกตกทอดของรุ่นสู่รุ่นอาจจะเป็นเพียงผู้ที่มีความสามารถธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเป็นสิ่งที่ข้าเห็นกับตาวันนี้เปลี่ยนความคิดที่ข้ามีต่อนายน้อยกูไปเลยล่ะ เหนือฟ้ายังมีฟ้าเป็นเช่นนี้นี่เอง พวกเจ้าประเมินข้าสูงไปเสียแล้ว ความแข็งแกร่งของข้าไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึงหรอก น่าอับอายจริง ฝีมือข้าไม่ดีพอเดือดร้อนถึงนายน้อยกูแล้วต้องขออภัย ไม่เป็นไร นายน้อยกูมีเมตตาแล้ว เหตุใดเขายังคงนิ่งอยู่ เจ้าเย่เฉินนี่ไม่รู้จักหาเรื่องดีๆใส่ตัวเลยเสียจริง เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นแบบนี้ได้ไง ทั้งหมดนั่นเป็นเพราะเจ้า ทั้งหมดนั่นเป็นเพราะกูช้างเกอลงนรกไปซะ เย่เฉินเจ้ากล้าดียังไง ประเมินตัวเองสูงเกินไปแล้วนะ ตูม ฮะ เย่เฉินเจ้าไม่เพียงล่วงเกินสำนักแต่ยังดูหมิ่นแขกผู้มีเกียรติของเรา ผนึกระดับบำเพ็ญและจับมันไปขังไว้ที่คุกใต้ดินและรอคำสั่งลงโทษจากนายน้อยกูณบัดนี้ ก่อนหน้านี้นายน้อยกูอุตส่าห์เมตตาไว้ชีวิตมันแต่มันยังไม่วายจู่โจมท่านอีก นั่นสินะ ใช่ไหมล่ะ เขาต้องทำให้พวกเราในสำนักอับอายไปด้วย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ข้าเป็นหนึ่งศิษย์อันดับหนึ่งแห่งสำนักนี้ ข้าคือความหวังในอนาคตของสำนัก ท่านนักบุญชิงเคอร์ได้ยินว่าพระจันทร์คืนนี้สวยงามเป็นพิเศษ อยากรู้ว่าท่านจะใจดีอวยพรให้ข้าได้หรือไม่ และเชยชมความงามของท่านได้หรือไม่ ฮ่าฮ่า คนหนุ่มสาวนี่ดีจริงๆเลย กูช้างเกอก็ยังคงสง่างามแม้จะเพิ่งเกิดเรื่องเมื่อครู่นี้ เจ้าจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุตรของพวกเจ้าแน่นอน ชิงเคอร์ ชะตาในภาคหน้าของทั้งสำนักอยู่ในมือกำมือชายผู้นี้ เจ้าต้องห้ามมิให้เกิดความผิดพลาดอันใดนะชิงเคอร์ ค่ะ เจ้าเออ-10 -10 -10 -10 -10 -10 -10 ติ้งตึง สภาพจิตใจเย่เฉินได้รับความเสียหายส่งผลให้แต้มโชคลาภ-100ค่าโชคชะตาของคนเพิ่ม500มันทำงานแบบนี้เองเหรอ ผู้ถูกเลือกโดยโชคชะตาไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าธัญพืชที่รอให้ระบบของข้าเก็บเกี่ยวเลย มันอาจจะติดขัดบ้าง แต่ขั้นตอนการทรมานมดตัวน้อยจนสิ้นลม มันก็น่าสนุกดีไม่ใช่หรือไง